สวัสดีครับ พบกับผม PG Rocker นะครับ แล้วเราก็อยู่กันในเกม Shutter นะครับ โดยมีผู้บัญชาการคือ MornzKung นะครับ
ทำไมต้อง ทำไมต้องเป็นผู้บัญชาการด้วยวะ
เออเพราะคุณเป็นมีหน้าที่สั่งผมนะครับ แล้วมึงก็ต้องมาร่วมหลอนกับกูด้วย
โอเค โอเคโอเคโอเค
ส่วนฮันนี่ก็ยกเลิกไปแล้วนะครับ
มา
เพราะว่าเล่นไม่เป็นจริงๆ คือมือใหม่อะมือใหม่หัดกรีด
ไม่ยากไม่ยากเกินไม่ยากเกิน
ยากยากเกินครับ เจ้าที่แม่งเมื่อเมื่อเมื่อเช้าลองกลับเข้าไปเล่นครับ เจ้าที่คิดถึงจัดโอ้โหตามมาทุกที่เลย
ตามมาทุกที่ <laughs> ทำไมต้องตามมาทุกที่
ขนาดออกมาจากบ้านมันยังตามมาหลอกกูเลย ไม่รู้เป็นหาเลย
เป็นห่าเป็นห่าห่าด้วยอะทำไมไม่หั่นนะ
เป็นเป็นหาครับ
เป็นหั่น
ไม่ไม่หาครับ หาไม่ได้ผีหัวขาดก็มาต้อนรับกูอีก เฮ้ย
เฮ้ย
กูต้องมาตกใจตรงนี้อีกแล้ว
แป๊บนึง ปึ้ง ก็ไม่ใช่
ยัง เพลง
เดี๋ยวเราโอเคนะเดี๋ยวเราสั่งเขาเดินนะครับโอเคกดการเดินเริ่มต้นนะครับ
ตอนนี้เราก็ขับอยู่
ครับ
เราก็อยู่กับบนรถนะครับ รถแรงมาก
เอ่อถนน Street View ไม่ใช่เอ้ย Street View มันเกี่ยวอะไรวะ
เอ้ยทำไมหน้าจอกูดำวะทำไมกูมองไม่เห็นอะไรเลย
กูก็ดำแป๊บนึงรอกูก่อนดิกูยังดูอยู่เนี่ย
เอาครับ รู้สึกรถกำลังแรงครับ เหยียบไปสองร้อยห้าสิบไมล์แล้วครับ
ได้ยินเสียงรถด้วยเหรอแก
ได้ยินครับ แล้วก็เบรกแล้วครับ อ้าว
แล้วก็ตูมก็ให้
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เรามาถึงในสถานที่ทำการแล้วนะครับ อ่าเราก็กลับมาต่อเลย MornzKung บัญชาการโดยด่วนเลยนะครับ
โอเคครับผมถือตะเห็นตะเกียงมั้งเห็นตะเกียงมั้ง
เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ
โอเคครับเดินเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย
เดินเดินเข้ามาแล้วครับ
โอเคครับ
ครับ
จ้อง
จ้องแล้วครับ เปิดแฟลชไหมครับ
โอเคเดินไปเดินไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เออเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาฮะเอา
ขวาครับไม่ได้ซ้าย
เอาเอาชิบ
ไม่ไม่มีไฟเหรอครับผมโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยนะครับ เดินไปอย่างนี้เหรอครับ ขึ้นไปไหมครับ
เอ่อขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยครับทำ
วู้
ระระหว่างระหว่างขึ้นเอาทำเสียงดังๆด้วยครับผม
เอ็ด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 เอ้ย อะไรวะเอ้าเฮ้ยทำไมกูตกอ่ะ เกิดเชี่ยอะไรขึ้นวะ เดี๋ยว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 กูลงมาก่อน เดี๋ยวกูตั้ง
อยู่เพิ่งครับ โอเคตั้งหลังโอเคเดินไปเลยครับ
เฮ้ย ตั้งลำได้แล้วนะครับ
ขึ้น
แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงก็ เฮ้ยเฮ้ยกงอ้าวเปิดได้ หมอบดิ หมอบหมอบกดตัวอะไรวะเอ้ากดตัวซี
กดตัวซีครับผมโอเค
โอเคครับ
<laughs> เดินไปเดินไปเดินไปโอเค
ไอเสือกรู้ดี ดีโอ้เฮ้ย
เอาแล้วมันขังคุณแล้ว
เอาแล้วผู้บัญชาการครับทำไงดีครับ
เดินตรงไปเลยครับ ก็เดินตรงไปสิครับ
หุ้ย ฟัด ไอ้เกมเหี้ยเอาอะไรกับกูนักหนา
มึงตะตะโกนตะโกนบอกเลยครับผม
ตะโกนไม่ได้ครับน้องนอนอยู่ครับ
ตะโกนบอกเลยว่ามึงแน่จริงออกมา
แน่จริงมึงออกมาดิ
เออตะโกนดังอีก
แน่จริงมึงออกมาดิ
เออ โอเคครับแล้วก็เดินต่อไปเดินต่อไปตรงตรงไปเลยครับ
อันนี้เดินเหรอวะอันนี้อันอันนี้เขาเรียกว่าเดินเหรอครับช่องแคบขนาดนี้กูเดินไม่ได้นะครับแล้วตอนนี้กูเปิดแฟลชแล้วเออ
แล้วเจอยอด
<laughs> เจ็ดเรือยอชครับ
เดี๋ยวครับเดินตรงไปเลย
เออเดินไม่ได้ครับตอนนี้กำลังหมอบอยู่ครับสวนสนามอยู่
แล้วมึงมึงไปข้างหน้าไหม
<laughs> โทษโทษกูขอโทษ
โอเคแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้าย
เอาซ้ายครับ โอ้โห
ลองลองเปิดแฟลชรอบนึงแล้วเปิดแฟลชรอบนึงเพื่อจะเจอ
โอ้โห
จะเจอพลังงานบางอย่าง
มันแห่ใส่ผมเลยเมื่อกี้
โอเคครับ คุณต้องฮึดเข้าไว้ครับเดี๋ยวภารกิจมันไม่สำสำเร็จ
เอาครับเออเสร็จแล้วคุณจะมีอะไรเลี้ยงให้กูด้วยไหมครับ
ก็เดี๋ยวจะสั่งพิซซ่าให้สิบถาดครับ
อู้
แล้วมันก็จะแถมอีกสิบถาดให้ครับ <laughs> เปิดประตูเข้าไปเลยครับเปิดประตูเข้าไปเลย
เปิดแล้วครับเออเปิดไม่ได้ครับรู้สึก
เปิดไม่ได้ถีบเลยครับ
เออถีบเหรอถีบเหรออืออ๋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 อสัตว์
ถีบ อ๋ออ๋อถีบไม่ได้อะเออช่างแม่งไปเถอะ
ถีบก็ไม่ได้ครับ โอ้ยทำไม
โอเคเดินไปเปิดเปิดแฟลชดิเปิดแฟลชเปิด
ไม่อยากเปิดเลยครับแฟลชแล้วกูก็เจอช่องเอ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
นี่
ช่องเชี่ยอะไรวะ
ครับ Jesus Christ เอาไม่ใช่
โอ้กูตกใจเสียงมึงนะเนี่ยกูไม่ตกใจอะไรหรอก
อ๋อเหรอ ไอ้ยกูเป็นผู้บัญชาการมึงนะมึงฟังกูมึงฟังคำสั่งกูไว้
โง่ครับครับครับโอ้ย
เดินตรงไป
เฮ้ยแล้วตอนนี้กูเอ้ยกูอัดคลิปอยู่ปะวะกูกด
เปิดแฟลชนาน
เอฟ เก้า ไปแล้วนี่ เอ้ยช่างเหอะอัดไม่อัดก็ช่างอ่ะเดี๋ยวกูกลับมาหลอนใหม่ก็ได้วะ เออ
ๆโอเคครับเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขอ save ก่อนได้ไหมกูไม่ไหวแล้ว
โอเค เปิดแฟลช โอเคโอเค save ก่อนนะผมให้ผมให้โอกาส
โอเคครับ save
save ก่อน
อ่ะ save นะ
ทิ้งเทปไว้เหรอทิ้งเทปไว้เหรอ
โอเค save ไว้
เอ๋ save ไว้เป็นช่วงๆไม่เป็น save เป็นหลินปิงวะ
<laughs> ไม่ได้หรอกครับโอ้โห สวัสดีครับอุ้ย
อู้
พิซซ่ามาส่งครับ
อู้ มืดมิด
จาก พีจี
อุ้ย
Rocker นะครับ PG Rocker มาส่งของครับอุ้ยเหี้ย
เย้ เมื่อกี้เต็มเต็มตาครับ
สัตว์เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มอน
ใครวะเดินมาเดินท้าทายเข้าไปเลยเดินท้าทายเข้าไปเลย
มึงเห็นไหม อ่าแน่อุ้ย
เข้าไปเลยครับเดินท้าทายเข้าไปเลยครับ
เฮ้ยเออเดินไม่ได้ครับ เดินไม่ได้ครับ
What the hell is that
What the hell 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 หน้ามึงสิ
ไอ้ กู
โอ้โห
กูแปลไม่ทันว่ะ เดินเข้าไปครับโอเคครับเดินเข้าท้าไปเลยครับเมื่อกี้เขาเออเมื่อกี้เขาบุ้มวอลเข้าไปในนั้นนะครับ
โหมึง มึงไม่ต้อง โอ้โห กด F เพื่อเปิด
ในวิชาโอเคครับกดเลยครับดูเลยครับเอ้า
โอเคครับกูไม่เปิดครับ
กดเปิดนานๆเลยครับเปิดนานๆเลยครับผม
เปิดแล้วครับ
จะได้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็
เออระวังระวังแบตหมดด้วยนะครับผมเกี่ยว
เออแบตหมดก็ช่างแม่งครับ
ช่างแม่งเอาตัวรอดเป็นยอดดีฮะ
โอ้โห
เออเต็มเต็มตาไม่ไม่เห็นเหี้ยเลย เดี๋ยวตอนนี้กล้องหนึ่งเสียไปแล้วนะครับ
โอ้โห เสียไปแล้วครับ
<laughs> ผมไม่เห็นเลยเลย
โอ้โห
โอเคเราเราต่อ
โอ้โห
เต็มหน้าเต็มตา
แค่นี้มึงระบายอารมณ์ใส่กูเหรอ มึงเก่งนะเหรอ มึงมาเจอกูนี้ มึงออกมา มึงออกมาเลย มึงออกมา มึงอย่าสอนโหแน่จริงมึงออกมาเลยมึงออกมามึงออกมา
เออท้าทายครับท้าทายเข้าไปท้าทายท้าทายดังๆเลยครับ
โอ้ยเหี้ย
ดังๆ
เหี้ยอะไรวะ อ่า โอ้ว้า
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไม่ไม่เราเราจะไม่ถอยครับเราจะสู้กับมันนะครับ
กูมอง เอ้า เชี่ยไป
มันก็แค่ผีตัวเดียวครับมันก็แค่ผีตนเดียวครับอย่าไปกลัวมัน
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวกูขอ save ก่อน
<laughs> save เป็นหลินปิงเยอะ
<laughs> save เป็นระยะระยะ เฮ้ย เมื่อกี้ก็ไม่น่ากลัวนะ
มันมันเหมือนกับเกมอะไรวะไอ้คายคายไอ้คายอิทไฟไอ้ไฟมันมันชื่อเกมอะไรวะ
แป๊บนึงนะ ครับ
คายออฟ
ใส่แล้ว
คายออฟเฟียป่ะวะ เปิดประตูเข้าไปเลยครับ
เอ่อ MornzKung นะครับ
ครับ
สักครู่นะครับ เดี๋ยวมา
ครับเอ้าระวังไม่กลัวมันตุยตุดครับ สังงั้น เอาแล้วเอาเลยนะครับต่อจากนี้คุณ PG Rocker เขาได้ไปทำการอ่า ภารกิจส่วนตัว ก็รอจากเมื่อกี้ภาพเมื่อกี้เต็มเต็มตาใครไม่เห็นก็ ก็ไม่เห็นนะครับ ถ้าเกิดผมพูดแล้วไม่ต้องสนใจผมหรอกผมอยู่บนมือเดียวไม่มีเพื่อนคุย <laughs> เออ สิบปีผ่านไป สิบเอ็ดปีผ่านไป
อ่าโอเคครับเราก็กลับมากันต่อกันเลย อ้าวมันให้เดินไปนั่นเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่เปิดประตูไปเปิดประตูเปิดประตูดังๆไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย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 
อย่าเฮ้ยสิครับเจออะไรอย่าเฮ้ยครับเดี๋ยวมันตามมาถึงที่แล้วครับ
เอาเปิด
เฮ้ย
ไอสัตว์
<laughs> เปิดดีครับผม
เอาเปิดไงวะกดตัวอะไรวะ
โอเค
เคหน้ามึงสิ
กดไป โอเคครับเปิดเปิดเปิดครับ ระวังมันตุยตู้นะครับเมื่อกี้แม่งเต็มเต็มตายครับ
อืม
โอเคสงสัยต้องไปประตูนั้นนะครับผม
เฮ้ยประตู
ระวังนะ โอเค
กูระวังอยู่แล้ว
เดินเดินเดินเข้าไปครับเดินเข้าไป
อ้าว
เปิดเลยครับเปิดเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรแวบๆเดี๋ยวกูขอเซฟก่อน
โอ้โห มึงอย่าอย่าเพิ่ง save เป็นหลินหลินหลินปิงเนี่ย
ไม่ได้ครับ
มันอยู่ไม่ได้งั้น
เฮ้ย เฮ้ยกูได้ฟิล์ม
เก็บ
กูได้ฟิล์มแล้วฟิล์มลามิน่า
ฟิล์ม
ไอสัตว์นั่นมันฟิล์มกันกันรถนี่หว่าเฮ้ยกุญแจ เฮ้ยเชื่ออะไรกูเก็บหมด กูรู้ว่า
โอเคเก็บเก็บกุญแจ
กูรู้ว่าเป็นกุญแจ
เอ้ยท้า ท้าเอ่อท้าเขาไปเลยครับเจ้าของกุญแจออกมาเลยดิ
เฮ้ยตอนเนี้ยกูได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องเก็บกุญแจก่อน เดี๋ยวผมจะทำการเก็บกุญแจก่อนไอ้เหี้ยทำไมมันเก็บไม่ได้วะกูรู้ว่าเป็นกุญแจดอกเก่าๆนะ
<laughs>
เอ้าทำไมเก็บไม่ได้วะไอ้กดตัวอะไรวะเก็บ
พักงวงพักงานเลยครับพักงวงพักงานเลยครับ
อ๋ออ๋อ
เอาเอาเอาไงเอาไงยังไงจะยังไง
เก็บไม่ได้กูก็ไม่เก็บละแค่นั้นแหละเอา
โอเค
ตอนนี้นะ
ไป ตอนนี้ทำไม
เนี่ย กูเปิดแฟลชถามมึงนะเนี่ยเอ้ยกูเปิดไอเขาเรียกว่า Night Vision ละ เอ้ยกูปิดเออ
แน่จริงออกมาแน่จริง
แน่จริงมึงออกมา
เออดังๆเลยดังๆเออมึงไม่ออกมากูไม่เอากูไม่ให้คืนอ่ะเออ
เนี่ยกูมีกุญแจเป็นตัวประกันนะมึง เฮ้ย เออกูว่า
เก็บ
เอ้ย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 กดกดอะไรวะ เอ้ยกดได้แล้วเยส เนี่ยตอนนี้กูมีกุญแจอยู่ในกำมือกูแล้วแล้วกูก็มีเออยาปลุกเซ็กสามขวดนะครับ
โอเค เออมันมันใช่ปลุกเซ็กเหรอวะ
เฮ้ยมันคืออะไรวะ
เออโอ้
อุ้ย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 สัตว์ฮาเลมเช็คเดี๋ยวกู save ก่อน
เดี๋ยวเมื่อกี้มันเป็นอะไรวะไอ คอรีฟิลเหรอคอนคอนฟิล
เฮ้ยเดี๋ยวกูกดอีกที
คอม คอมฟิล
โอ้
เฮ้ยชิบหายแม่งตุยตูด
โอ้ ดีนะกู save ไว้กูบอกแล้วเป็นไงล่ะ
เป็นช่วงๆเลย
เอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะยาวะ
เอออาจอาจจะอาจจะ
เอองั้นเราก็จะขอพอกันเท่านี้นะครับสงสัยยาแรงไปปลุกเซ็กกูเยอะจัดเซ็กกูรับไม่ไหวแล้วนะครับเออคราวนี้ก็โชคดีครับสวัสดีครับเจอกัน part สอง